ออกอากาศให้ชมกันไปแล้วนะฮะสำหรับละครรีเมคต่างชาติอย่างเกมรักทรยศครับที่เวอร์ชันไทยนั้นได้อนันดา เอเวอริ่งแฮม แอนทองประสม แพทริเซีย ไบรท์ รพีพงศ์ ดีเจต้นหอม และนักแสดงคับคั่งอีกมากมายฮะที่มาร่วมงานกัน ท่ามกลางกระแสที่ก่อนหน้านี้นั้นนะฮะมีดราม่าวิจารณ์ว่าทำไมละครช่อง 3 ถึงกลับมาวนลูปหยิบพล็อตเรื่องผัวเมีย มีชู้แก้แค้นกันอีกแล้ว ทั้งที่ถ่านไฟเก่านั้นยังครุกรุ่นอยู่ ที่ผู้จัดแอนนั้นทำละครเรื่องแค้นมาไม่โดนจริตคนชมเท่าไหร่ฮะ แต่ทว่าสำหรับละครเรื่องเกมรักทรยศนั้นนะฮะหลังออกอากาศไปตั้งแต่ตอนแรก กระแสก็สวนกลับ แฟนๆนั้นชื่นชม และก็ติดงอมแงม วิจารณ์สาปตัวละครกันสนุกในโลกออนไลน์ ด้วยภาพการถ่ายทำและความเป็นนักแสดงระดับมือรางวัลทำให้ลุ้นกันสนุก ถูกจริตแฟนละครยุคนี้อย่างมากฮะทำให้ล่าสุดนั้น หลังจากเกมรักทรยศทางช่อง 3 ออกอากาศไปเพียงไม่กี่ตอนใน EP 5 นั้นนะฮะเรียกว่าทุบสถิติเรตติ้งสนั่นในกรุงเทพทุบสถิติสูงสุดที่ 5.49 เรตติ้งรวมสูงสุดที่ 3.18 ยอดคนดูออนไลน์ทะยานมากถึง 4.5 แสนคนเลยครับ นอกจากนี้เนี่ย คนชมย้อนหลังนั้นพุ่งไปถึง 8.4 ล้านวิวเลยทีเดียว งานนี้นะฮะบอกเลยว่าสามารถลบคำวิจารณ์คำครหาได้อย่างเห็นได้ชัด ขณะที่ตามข้อมูลนั้นนะฮะเวอร์ชั่นต่างชาติยังถูกกลับไปย้อนดู เพื่อที่หลายคนนั้นจะทำการบ้านกันก่อน ส่วนว่าเวอร์ชั่นไทยนั้นนะครับจะมีเซอร์ไพรส์ขนาดไหนก็ต้องติดตามดูกันต่อไปกับละครเรื่องเกมรักทรยศฮะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ